กิจกรรมปล่อยพันธุ์กุ้งก้ามกราม จังหวัดนครศรีธรรมราช วันที่ สิบ และ สิบสอง พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวนิภาการศรี ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครศรีธรรมราช พร้อมคณะเจ้าหน้าที่ ร่วมกับนางสาวศิรประภาชิรัตน์ ประมงอำเภอทุ่งสง นายกู้วงคำปล้อง ประมงอำเภอพิปูน นางสุธิรามาลา ประมงอำเภอชะอวด ลงพื้นที่อำเภอทุ่งสง อำเภอพิปูน และอำเภอชะอวด เพื่อปล่อยพันธุ์กุ้งก้ามกรามในแหล่งน้ำปิด เพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ในแหล่งน้ำปิดและเป็นแหล่งอาหาร และสร้างรายได้ให้กับชุมชน จำนวน ห้า แห่งดังนี้ หนึ่ง หนองหอย หมู่ที่ เจ็ด ตำบลชะมาย อำเภอทุ่งสง จำนวน หกหมื่น ตัว สอง พรุจูด หมู่ สาม ตำบลเขาโร อำเภอทุ่งสง จำนวน หกหมื่น ตัว สาม หนองไม้แก่น หมู่ สี่ และหมู่ ห้า ตำบลพิปูน อำเภอพิปูน จำนวน หกหมื่น ตัว สี่ สระประมงลานนา หมู่ที่ สาม ตำบลเกาะขัน อำเภอชะอวด จำนวน หกหมื่น ตัว และ ห้า หนองจอก หมู่ที่ ห้า ตำบลเกาะขัน อำเภอชะอวด จำนวน หกหมื่น ตัว โดยมีคณะกรรมการแหล่งน้ำ ร่วมกับผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่ ร่วมกันปล่อยพันธุ์กุ้งก้ามกราม ตามโครงการเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำเศรษฐกิจที่มีมูลค่าสูง เพื่อสร้างรายได้เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ประชาชนในพื้นที่มีความยินดีให้ความร่วมมือต่อกิจกรรมการปล่อยพันธุ์กุ้งก้ามกรามในครั้งนี้ และยังมีความพึงพอใจที่ได้รับการสนับสนุนพันธุ์กุ้งก้ามกรามที่แข็งแรง มีขนาดใหญ่ ทำให้แหล่งน้ำทั้ง ห้า แห่งข้างต้น มีความอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เป็นการเพิ่มชนิดพันธุ์สัตว์น้ำเศรษฐกิจที่มีมูลค่าสูง ให้เป็นแหล่งอาหาร และแหล่งรายได้ของชุมชนอย่างยั่งยืน ขอบพระคุณมากค่ะที่รับชมวิดีโอ ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ